สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห ในที่สุดครูจูนี่ก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หลังจากที่บอสบิ๊กได้ออกมาพูดถึงแผนการนโยบายขององค์กร ในปีหน้าฤดูกาลหน้าปี เจ็ดสิบ นะครับ เอฟ ซี ที่บอกว่าศิลปินที่ประจำวงเท่านั้นที่จะมีโอกาสไปต่อเดินสายไปกับวงโตเกียวมิวสิกวงใหญ่ ห้า ชั่วโมงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน และก็ให้โอกาสศิลปินในการที่จะคิดและวิเคราะห์ว่าจะเลือกทางเดินเส้นทางไหนนะครับ เอฟ ซี และเพื่อไม่อยากให้ เอฟ ซี ชาวโตเกียวมิวสิกคิดไปต่างๆนานานะครับ ครูจูนี่จึงออกมาชี้แจงนะครับ โดยการโพสต์ผ่านเพจครูจูนี่โตเกียวมิวสิกโดยมีข้อความว่าจากการที่บอสออกมาไลฟ์สดเป็นเพียงการวางแผนไว้ล่วงหน้า และให้หลายๆคนเตรียมตัวโดยเฉพาะครูจูนี่ต้องวางแผนงานและอนาคตค่ะ ใดๆแล้วต้องรอจบฤดูกาลหรือไม่ ก็ต้องรอพูดคุยกันอย่างเป็นทางการจากผู้บริหารตามระบบค่ะ ส่วนการตัดสินใจหรือการทำงานของครูจูนี่ภายใต้สังกัดค่ายโตเกียวมิวสิกนั้น ก็ต้องรอคุยกันก่อนเท่านั้นค่ะ ว่าจูนี่จะอยู่ใน part ไหน หรือจูนี่ต้องทำอะไรบ้าง อย่าเพิ่งคิดไปต่างๆนานานะคะ พี่ๆแม่ๆ ทุกการเปลี่ยนแปลงของครูจูนี่ เชื่อย่อมดีและสวยงามอยู่เสมอค่ะ ขอบคุณบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ที่ไลฟ์เป็นแนวทางในการเปลี่ยนแปลงค่ะ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงจูนี่นะคะ น่ารักสุดๆ ฤดูกาลนี้ยังยาวไกลค่ะ ยังคงเห็นจูนี่อยู่บนเวทีโตเกียวมิวสิกปีสองจนจบฤดูกาลแน่นอนค่ะ ขอให้พี่ๆแม่ๆเป็นกำลังใจให้จูนี่ให้ค่ายโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ รักครอบครัวโตเกียวมิวสิกเสมอ จูนี่มาด้วยใจและโอกาสที่บอสมอบให้ค่ะนะครับ เอฟ ซี นี่ก็คือคำชี้แจงของครูจูนี่โตเกียวมิวสิกนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เวลายังมีอีกเยอะนะครับ ที่ครูจูนี่จะเลือกที่จะตัดสินใจอย่างไรนะครับ เอฟ ซี ก็ต้องรอพูดคุยกับทางบอสบิ๊กอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับ ฤดูกาลหน้าปี เจ็ดสิบ นะครับ ถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เปลี่ยนแปลงให้เต็มระบบการบริหารจัดการขององค์กร ให้มันเสถียรภาพยิ่งขึ้นนะครับ เอฟ ซี มันมีความจำเป็นที่จะต้องทำให้เต็มระบบของคอนเสิร์ต ห้า ชั่วโมงนะครับ เอฟ ซี อย่างไรก็ตามนะครับบอสบิ๊กก็ไม่ได้ห้าม หรือบังคับศิลปินแต่อย่างใดนะครับ ให้โอกาสศิลปินตัดสินใจด้วยตนเอง ว่าจะเลือกเส้นทางไหนนะครับ เอฟ ซี เพราะว่ายังมีเวลาอีกหนึ่งปีนะครับถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับเหตุเพราะโตเกียวมิวสิกวงคอนเสิร์ตที่เต็มรูปแบบ ห้า ชั่วโมงนะครับ เป็นวงใหญ่ขึ้นนะครับจึงจำเป็นต้องมีมาตรฐานที่ชัดเจนนะครับและศิลปินต่างๆก็จะได้มีโชว์เป็นของตนเอง โดยทางบอสบิ๊กเป็นผู้ผลักดันนะครับศิลปินทุกคน ให้มีความโดดเด่นเท่ากันทุกคนนะครับ เอฟ ซี เพราะฉะนั้น ในการฝึกซ้อมต่างๆศิลปินที่ประจำวงเท่านั้นนะครับจะมีการฝึกฝนอย่างเข้มข้น ในโชว์ต่างๆจะได้ออกมาดีพร้อมเพรียงกันอย่างสวยงาม เวลาโชว์ด้านหน้าเวทีจริงๆนะครับ เอฟ ซี สำหรับครูจูนี่ เอฟ ซี ต่างก็ให้กำลังใจนะเพราะว่าได้เห็นความสามารถของครูจูนี่ก็เลยอยากจะให้ครูจูนี่ได้เดินไปด้วยกันกับค่ายโตเกียวมิวสิกยาวๆไปนะครับ เอฟ ซี แต่อันนี้ก็แล้วแต่ว่าครูจูนี่จะตัดสินใจ ยังไงนะครับหลังจากที่ได้พูดกับทางผู้บริหารอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็คงจะได้เห็นความชัดเจน เกิดขึ้นแน่นอนในปี เจ็ดสิบ นะครับฤดูกาลปีหน้านะครับ เอฟ ซี ครูจูนี่ จึงออกมาชี้แจงให้ เอฟ ซี ต่างๆได้รับทราบทั่วกันนะครับและก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยท่านแรกก็บอกว่าด้วยความสามารถอยู่ไหนก็ได้สุดปังครับครู แต่ลำซิ่งซีดีค่อยจ้างไหวฮ่าฮ่าฮ่านะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าครูจูนี่จะอยู่ในสถานะไหนก็จะติดตามทั้งครอบครัวคือเก่านะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาก็บอกว่าเป็นคำตอบที่มีเหตุผลมากสมแล้วที่เป็นครู ตอบคำถามได้ดีมากนะครับ เอฟ ซี ท่านสุดท้ายก็บอกว่ารักอย่างยาวนานนะคะ ไปต่อสวยๆรวยพาร์ทไหนก็ได้ขอให้ต่อท้ายด้วยโตเกียวมิวสิกค่ะนะครับครูจูนี่ก็ตอบว่า หนูก็คิดอย่างนั้นละค่ะขอบคุณนะคะนะครับ เอฟ ซี รักเสมอจูนี่โตเกียวมิวสิกสู้ๆชอบที่คุณครูจูนี่คิดบวกแบบนี้ค่ะ นะครับ เอฟ ซี นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจครูจูนี่โตเกียวมิวสิกนะครับ เอฟ ซี ใดๆก็ตามแต่นะครับเวลาก็ยังยาวนานอีกนานเลยนะครับตั้งปีหนึ่งนะครับค่อยๆคิดค่อยๆตรึกตรอง จนตกผลึกแล้วค่อยตัดสินใจก็ยังไม่สายนะครับ เอฟ ซี แต่ที่สำคัญเลยรวยๆไปหน้านะครับโตเกียวมิวสิกจะพาศิลปินทุกคนรวยไปด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน